ฝันที่ไม่กล้าฝันต่อไปนี้หงส์ไทยจะเย็บถุงแล้วจ้า นั่นแหละจ้าถือว่าเป็นเรื่องที่ดีสำหรับผู้บริโภคนะจ๊ะ ซึ่งแต่ก่อนการบรรจุนั้นก็คือการใช้ผ้าแล้วก็หยิบสมุนไพรแล้วก็มาบิดไปนั่นเองจ้ะซึ่งทำให้เกิดปัญหาหลักก็คือการตกแล้วมันกระจายโดนล้อยันลูกบวชเลยนะจ๊ะ ดังนั้นทางหงส์ไทยก็ตั้งแผนกใหม่นั่นก็คือแผนกเย็บถุงนั่นเองจ้ะนี่ใช้กำลังคนใช้งานมือล้วนๆบอกเลยว่านี่ฉันก็ได้เข้าไปดูมาแล้ว ตอนแรกก็คิดว่าเย็บปลายปิดสนิทแต่ไปๆมาก็เป็นเย็บประมาณออกครึ่งวงกลมแล้วก็มีด้ายโผล่มานิดนึงเราก็สงสัยว่าเอ๊ะมันทำยังไงว่าอะไรอย่างนี้ประมาณนั้นใช้คำว่าต่อไปนี้หงส์ไทยเลยล็อตใหม่ๆเนี่ยก็จะมีการเย็บถุงนะจ๊ะนี่แล้วก็เข้าสู่การบรรจุกันเลยอ่ะนึกไม่ออกใช่ไหมการบรรจุก็แบบเดิมนี่แหละแต่เพิ่มเติมมันก็คือมีด้ายตรงนี้นะจ๊ะเอาด้ายเนี่ยก็คือเอาไว้รวบแล้วก็ดึง พอดึงปุ๊บเราพัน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 มันก็กลายเป็นปมแล้วจ้ะนี่อย่างนี้นี่ค่อยๆหยิบขึ้นมานะ แล้วก็ห่อพอห่อเสร็จปุ๊บก็ดึงด้าย ด้ายเนี่ยก็เป็นเงื่อนรูดแล้วก็พัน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 ซึ่งตรงนี้เนี่ยแก้ปัญหาได้ตรงจุดมากๆ และต่อไปนี้หงส์ไทยเนี่ยจะร่วงและไม่กระจายแล้วจ้า รับทราบนะจ๊ะผู้บริโภคโอ้ยดีใจเว้ย